อาหารลดน้ำหนักลูกโอ้โหผักเต็มหมดเลยเนี่ยมีปลาทูอยู่ เท่ากับจิ๋มมดโอ้โห
ไอ้มองอะไรฮะ
นี่ไงโอ้โหอร่อยแล้วก็น้ำสลัดเขาเนี่ยนะลูกนะเป็น free food ลูก free food
พี่ฟูฮะ
อื
อ๋อ
มอืม
ตบเข้าไป ให้ผมช่วย ให้ผมช่วยตบไหมฮะ
อืมอืมอร่อย
ไม่น่าอร่อยยังฮะ
อืม
ผมขอชิมสักคำได้ไหมฮะ
ปลาทูมันเค็มลูกตรงนี้
อะไรผมว่ากินไม่ได้ ยังกินไม่ได้อย่างนี้
กินไม่ได้ทั้งคู่แม่กินได้คนเดียว
มียังก็กินไม่ได้
ติดคอต้องน้ำรอน้ำอันนั้น
น้ำอะไรฮะน้ำลดน้ำหนักฮะ
ครับ น้ำจับเลี้ยง
จับเลี้ยงฮะ
ติดคอ
กินไม่เกรงใจแมวเลยนะฮะ
น้องนิ้นอร่อยมากเลยเจ้าเนี้ย
ผมไม่รู้ว่าผมไม่อยากฟัง
อยู่ในพิษณุโลกนะลูกอยู่ตลาดร่วมใจเจ้าเนี้ยอร่อย
นะฮะ
เป็นตลาดนะแล้วก็มีผัก
มีสลัดแมวไหมฮะ สำหรับแมวฮะมีไหมฮะ
อยากให้มีเหมือนกันนะสลัดแมวเนี่ยนะ
นะฮะ
ครับ อร่อยอร่อย
ยังไม่ได้กินเลยยังไม่
น้องนุ่นอ้วนแล้วไม่ได้ไอ้น้องนุ่นผอมแล้วไม่ต้องกินแล้วลูกเพราะว่าจะไม่ต้องลดน้ำหนักค่ะ แม่อ้วนไม่ต้องลดน้ำหนักค่ะ น้องนินได้ยินเสียงอะไรไหมลูก
เสียงลมฮะเขาลมยางอะฮะ
ลูกโป่งลูก
โอ้โหหลอดแม่ยาวเหมือนกันนะฮะ
ก็กะอย่างนี้เลยไงไม่ต้องก้ม
โอ้ เฉียบ
<laughs> นินครับไม่ต้องมายุ่งกับแม่หนูกินไปแล้วหนูกินไก่ไปแล้วลูก
ผมอยากกินปลาทูฮะ
มันเค็มลูกกินไม่ได้
นะฮะ
ครับมันเก่งของแม่กินไม่ได้มารวมตัวกันตรงนี้
รวมตัวเลยฮะ
อะไร รวมตัวแมวตะกะเนี่ย
รวมการเฉพาะกิจนะฮะ
นู้น กินผักอ่ะ ผักกินได้
ไม่จริงนี่
กินได้อ่ะลูกอ่ะ
นี่ไม่ใช่
บัว
กระตือย
อ่ะบัวกินผักนุ่นกิน
ใครคือวัวฮะ
พี่นุ่นไง
ไอ้
น้องนุ่นก็เป็นน้องนินก็เป็นวัวกินได้
ไอ้ผมมาครับผม
อายจะรอดเลยไปบนหัวเนี่ย
โอ้
นิ่งเลย
นิ่งเลยคืออะไรฮะ
ก็ว่าผักไว้บนหัวก็จะสะกดจิตไง
อ๋อเท่เหมือนกันนะฮะ
<laughs> ไปเล่นไปเลยเนี่ยน้องนิน
ของเล่นไม่ใช่ของกินนะฮะ
โอ้แม่จะกิน มานคอหอยจริงๆเลยพวกเนี้ย
จริงๆไม่ดูอีมี่ ยังขอน้ำซ่าหน่อยนี่มี
วุ่นวายกับกูจริงให้แม่มีเวลาส่วนตัวที่จะกินอะไรบ้างได้ไหม
นี่
ได้แล้วมานั่งทำมะเขือตรงนี้ก็ได้
ยังอย่างนี้มันจีเฉย
มึงให้กำลังใจกันเลยคนกำลังจะลดความอ้วนเนี่ยตาย
แต่กินน้ำซ่าเนี่ยนะลดความอ้วนอะไรฮะ
โอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย